This D J, he gets down, mixing records while he go round to the hip, to the hop, you just don't stop. Producing funky tracks till it makes you drop.
สวัสดีครับ พบกับเราครับ htcsociety ครับ หมดกันไปแล้วนะครับกับกิจกรรม แค่กรอกแค่ตอบก็นอนลุ้นรับมือถือนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาจับฉลากกันครับ มีผู้เข้าร่วมเล่นเกมเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีกัน ครับ เอาละครับ เป็นถึงวินาทีที่ที่ที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันเลยดีกว่าครับ พร้อมแล้วโปรยครับ ผู้ที่โชคดีได้แก่คุณ ปัชญาวงศ์วรกุลครับ ยินดีด้วยครับ
เสียงใสๆคนนั้นเป็นใคร ฉันถามหา
ผมขยาดเลย เรื่องหัวใจ นอนดึกตื่นสายแฟนเก่าเขามีใหม่อ่ะโทรเลยโทรเข้ามาเพจเลยเพจเลยเพจเข้ามาเปิดเครื่องรอไว้รอ